นิยายเรื่องข้าหมดใจแต่โหใจร้ายกลับคลั่งรัก บทประพันธ์โดยเลียงจินภาคเสียงโดยพี่รมรตี บทที่สาม ดอกไม้ในใจไม่อาจผลิบาน ตัดใจ เรือนร่างเปลือยเปล่ายังคงนอนนิ่งราวกับตุ๊กตางดงามที่ไร้ชีวิตใบหน้าของนางซีดขาวไร้เลือดฝาดดวงตาเหม่อลอยคลอไปด้วยหยาดน้ำใส ที่ยังคงรินไหลออกมาเป็นสายราวกับไม่มีวันแห้งเหือด ไหล่บางงองุ้มก่อนที่ริมฝีปากสีชาดจะค่อยเบะเบี้ยวเหยเก จากนั้นเสียงร้องไห้และเสียงสะอื้นจึงพรั่งพรูออกมา ราวกับทำนบกั้นน้ำที่พังทลายลง เหมือนหัวใจ กำลังถูกฉีกขาดออกเป็นชิ้นๆสัมผัสกับขระหยาบคายการอุ่นเตียงที่ไม่มีการกอดจูบอ่อนโยนอย่างคนเป็นสามีภรรยา มันคือการเสพสมราคาเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ที่เจือไปด้วยความเกลียดชังขยะแขยง ดอกไม้ในหัวใจข้าเพียงแค่แย้มกลีบตูมแต่มิอาจเบ่งบาน ด้วยถูกรดด้วยหยาดน้ำตา จึงได้แห้งเฉาสลายไป พอแล้วข้าเจ็บปวดมามากพอแล้วข้าไม่อยากเจ็บปวดอีกแล้ว ข้าจะไม่รักท่านอีกแล้ว หลี่เสียซีสะอื้นหางคู่กายงอตัว ราวกับเด็กทารกน้อยที่อยู่ในครรภ์ของมารดา ดวงตาแดงก่ำค่อยๆพริมตาหลับลงช้าๆหากท่านแม่ยังมีชีวิตข้าคงไม่รู้สึกราวกับกำลังเดินหลงทางอยู่ในเขาวงกต อันแสนถูกตรมเช่นนี้ ข้าคิดถึงท่านแม่เหลือเกิน แม้จะหลับตาลง ทว่าหยาดน้ำตา ยังคงไหลซึมผ่านแพรขนตาหนา ออกมาจนเปียกปอนใบหน้างดงามไม่ขาดสายหลี่เสียซีเป็นบุตรสาวคนที่สี่ของขุนนางลีนางมีพี่ชายต่างมารดาซึ่งเกิดจากอนุภรรยาสามคนเป็นบุตรคนที่สี่และเป็นบุตรสาวคนแรกและคนเดียวที่เกิดจากภรรยาเอก ทว่าเมื่อนางมีอายุครบเจ็ดปีมารดาก็มีร่างกายอ่อนแอ และค่อยๆล้มเจ็บและจากโลกนี้ไป ซึ่งช่วงระยะเวลาต่อจากนั้น นางก็เริ่มมีน้องชายและน้องสาว ซึ่งเกิดจากอนุภรรยาคนอื่นๆออกมา ตามลำดับนับสิบคน บิดาของนางนั้นเป็นชายที่ชื่นชอบในกามารมณ์ อีกทั้งยังมีความเชื่อว่า บุรุษที่มีภรรยามากมาย เป็นผู้มีอำนาจวาสนา จึงมีอนุภรรยา และบุตรชายบุตรสาวมากมาย แต่ถึงอย่างนั้น บิดาก็รักและยกย่องมารดาของนางให้เป็นที่หนึ่งเสมอมา ไม่รู้ว่าเพราะรัก หรือเพราะว่ามารดาของนางเป็นบุตรสาวคนโปรดของขุนนางระดับสูง หลี่เสียซีก็ไม่อาจหยั่งลึกลงไปในใจของบิดา แต่สิ่งที่นางรับรู้ คือมารดามักจมอยู่กับความทุกข์ และมีเหตุขัดแย้งกับเหล่าอนุภรรยาของบิดาอยู่เสมอ ซีเอ๋อ เจ้าคือความสุขของแม่ เจ้าจะต้องเติบโตอย่างงดงาม และมีชีวิตคู่ที่มีความสุข อย่าได้อาภัพเหมือนแม่ เมื่อมารดาผู้เป็นภรรยาเอกเสียชีวิตลงไปเพียงหนึ่งเดือน บิดาก็พาภรรยาคนใหม่เข้ามา ภรรยาคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือโจกานรู ท่านป้าของเสียซีนั่นเอง ท่านป้าเข้ามาเป็นภรรยาเอกแทนที่น้องสาวผู้ล่วงลับ หลี่เสียซีรู้สึกอบอุ่นทุกครั้ง เมื่ออยู่ในอ้อมกอดของผู้เป็นป้า ที่มีหน้าตาละไมคล้ายมารดา อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมคล้ายกัน ทว่าท่านป้ามีบุตรสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าโจจือลู่ เป็นลูกผู้พี่ที่มีอายุมากกว่านางสองปี จือลู่แสดงชัดว่าเกลียดชังนาง และพยายามแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากนางเสมอ ตำรา เครื่องประดับ ขนม ของเล่น ล้วนถูกญาติผู้พี่แย่งชิงไปจนหมด หากแย่งไปไม่ได้ ก็จะลักลอบแอบมาทำลายให้เสียหาย ทั้งสองทะเลาะเบาะแว้งกันหลายครั้ง ซึ่งทุกครั้งบิดามักจะเข้าข้างจือลู่เสมอ อีกทั้งยังชี้หน้าด่าทอว่านาง เป็นเด็กใจแคบ เห็นแก่ตัว นำความน้อยใจมาให้เสียซี จนไม่อาจเก็บซ่อนเอาไว้ได้ ทว่าท่านป้ามักจะมาปลอบโยน แล้วโอบกอดนางเอาไว้อย่างแสนรัก อีกทั้งยังขอให้เสียซี สงสารและเห็นใจญาติผู้พี่ ที่กำพร้าบิดาตั้งแต่เด็ก จึงอาจทำให้มีนิสัยก้าวร้าว และเอาแต่ใจไปบ้าง แต่ทว่าเนื้อแท้นั้น จือลู่เป็นคนดีและมีน้ำใจ เสียซีเชื่อเช่นนั้น ทว่าหนึ่งปี สองปี สามปี และจนบัดนี้ นางกลับไม่เคยเห็นเนื้อแท้แสนดีของญาติผู้พี่เลยแม้แต่ครั้งเดียว เห็นแต่ความอิจฉาริษยา ที่เกาะกุมหัวใจญาติผู้พี่ จนไม่อาจสลัดหลุด เมื่อนางเติบโตเป็นสาวสะพรั่งบิดาที่ไม่รักใคร่ใยดีในตัวนางหมายจะเป็นทองแผ่นเดียวกับตระกูลหยางอยากได้โหหนุ่มมาเป็นบุตรเขยแต่ครั้นจะยกบุตรสาวที่เกิดจากอนุภรรยาก็เกรงจะไม่สมเกียรติจึงจำต้องยกนางซึ่งเป็นบุตรสาวจากภรรยาเอง เมื่อผู้ใหญ่สองตระกูลเห็นพ้องต้องกันผู้เป็นบุตรธิดา จึงไม่อาจคัดค้าน การมั่นหมายกว่าสองปีแทนที่จะสร้างความสนิทสนมรักใคร่แต่กลับยิ่งเป็นการสร้างรอยร้าวในหัวใจโดยไม่อาจประสาน ทั้งที่นางและเขาเคยพบกันมาก่อนและเคยมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กัน ในคืนวันเทศกาลลอยโคมบูชาเทพเจ้าแต่เมื่อมาพบกันอีกครั้งในฐานะคู่มั่นทุกอย่างกลับตาลปัตรราวกับพลิกแผ่นฟ้าทลายแผ่นดิน จนทุกวันนี้หลี่เสียซีก็ยังไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างนางกับท่านโห มันเกิดจากความผิดพลาดจากจุดใดกันแน่ ท่านแม่ ข้าขอโทษข้าไม่อาจทำให้ท่านแม่สมหวัง ข้าไม่อาจมีชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความสุขแต่ที่ท่านแม่ปรารถนาให้ข้าเป็นได้ เพราะว่าชีวิตคู่ของข้า ไม่ต่างจากการตกนรกทั้งเป็น